ในความหนุ่ม ความเจ็บไข้ มีอยู่ในความไม่มีโรค ความตายมีอยู่ในชีวิต ฉวีวรรณจึงไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องเสียแล้ว และกายก็เหี่ยวย่นหย่อนยาน มีตัวค้อมไปข้างหน้า อินทรีย์ทั้งหลายก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปหมด ทั้งตา หู จมูก ลิ้น กาย โธ่เอ๋ย ความแก่อันชั่วช้าเอ๋ย ความแก่อันทำความน่าเกลียดเอ๋ย กายที่น่าพอใจบัดนี้ ก็ถูกความแก่ ย่ำยีหมดแล้ว แม้ใคร จะมีชีวิต อยู่ตั้งร้อยปี ทุกคนก็ยังมีความตายเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ความตายไม่ยกเว้นให้แก่ใครๆ มันย่ำยีหมดทุกคน สัตว์ทั้งปวง ทั้งที่เป็นคนหนุ่ม คนแก่ ทั้งที่เป็นคนพาลและบัณฑิต ทั้งที่มั่งมีและยากจน ล้วนแต่มีความตายเป็นที่ไปถึง ในเบื้องหน้า เปรียบเหมือนภาชนะดิน ที่ช่างหม้อปั้นแล้ว ทั้งเล็ก และใหญ่ ทั้งที่สุกแล้วและยังดิบ ล้วนแต่มีการแตกทำลายเป็นที่สุด ฉันใด ชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลาย ก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าฉะนั้น วัยของเราแก่ง่อมแล้ว ชีวิตของเรา ริบหรี่แล้ว เราจักละพวกเธอไป สรณะของตัวเอง เราได้ทำไว้แล้ว ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอ
ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที
จงเป็นผู้ไม่ประมาท มีสติ มีศีลเป็นอย่างดี มีความดำริ อันตั้งไว้แล้วด้วยดี ตามรักษาซึ่งจิตของตนเถิด ในธรรมวินัยนี้ ภิกขุใด เป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว จักละชาติสงสาร ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ภิกขุทั้งหลาย เราแลเป็นผู้ฉลาดในเรื่องโลกนี้ ฉลาดในเรื่องโลกอื่น เป็นผู้ฉลาดต่อวัฏฏะ อันเป็นที่อยู่ของมาร ฉลาดต่อวิวัฏฏะ อันไม่เป็นที่อยู่ของมาร เป็นผู้ฉลาดต่อวัฏฏะ อันเป็นที่อยู่ของมฤตยู ฉลาดต่อวิวัฏฏะ อันไม่เป็นที่อยู่ของมฤตยู ชนเหล่าใดถือว่าเรื่องนี้ควรฟังควรเชื่อ ข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข แก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นสิ้นกาลนาน ทั้งโลกนี้และโลกอื่น ตถาคตผู้ทราบดีอยู่ ได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้ว ทั้งที่ที่มารไปไม่ถึงและที่ที่มฤตยูไปไม่ถึง ตถาคตผู้รู้ชัดเข้าใจชัด ได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้ว เพราะความรู้โลกทั้งปวง ประตูนครแห่งความไม่ตาย ตถาคตเปิดโล่งไว้แล้ว เพื่อสัตว์ทั้งหลายเข้าถึงถิ่นอันเกษม กระแสแห่งมารผู้มีบาป ตถาคตปิดกั้นเสียแล้ว กำจัดเสียแล้ว ทำให้หมดพิษสงแล้ว ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มากมูลด้วยปราโมทย์ ปรารถนาธรรมอันเกษมจากโยคะเถิด ทำความรู้สึกอยู่กับลมหายใจเข้าออก เมื่อ จิต ไปคิดไปนึกเรื่องใด ไปผูกติดกับอารมณ์ใดก็ให้พยายามละพยายามทิ้ง แล้วกลับมา สังวรสำรวมอินทรีย์อยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก คืออานาปานสติ การละนันทิเป็นการละสังโยชน์โดยตรง เป็นสังโยชน์ที่พระองค์เรียกว่าอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ และสังโยชน์ตัวที่สองคือภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ อุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ นะ อุปติแปลว่าการเกิดหรืออุบัติ ปฏิลาภิกานิ ก็มาจากคำว่าปฏิลาภาคือการได้ สัญโยชนานิก็คือสังโยชน์ ที่หมายถึงที่พระศาสดาหมายถึงฉันทราคะ หรือหมายถึงเครื่องผูก ให้ผู้ยึดติดเนี่ย ติดอยู่ใน ขันธ์ห้า ติดอยู่ในภพ ในสังสารวัฏนี้ ภวะคือภพ ปฏิลาภิกานี้ก็คือปฏิลาภาการได้มา สัญโยชนานี้ก็คือเครื่องผูก ภพที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูก การละนันทิจึงเป็นการละ สองสังโยชน์นี้โดยตรง ละสองสังโยชน์นี้ได้ ได้ความเป็นอรหันต์ ถ้าละสังโยชน์ อุปติ ปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิตัวเดียว ได้นั้น ได้ความเป็นอันตราปรินิพพายี คือเป็นผู้ปรินิพพานในระหว่าง หลังจากกายแตกทำลาย ระหว่างที่ กำลังจะไปได้ภพใหม่ ก็จะสามารถปรินิพพาน การได้การเกิดขึ้นมานั้น ล้วนเป็นการได้มาซึ่งกองทุกข์ เพราะสิ่งที่เกิดนั้นจะต้องแตกสลาย มีความเสื่อมไปสิ้นไปในที่สุด ก่อนที่สิ่งที่มีการเกิด จะมีการแตกสลายลงไปนั้น สัตว์ผู้ยึดติด ก็จะต้องกระทบกับโลกธรรมแปด ในระหว่าง ชีวิตที่ยังไม่แตกสลาย พระศาสดาจึงให้เรามองเห็นความสำคัญของชีวิตที่เกิดมา ว่าจริงๆแล้วมีเพียงแค่การเกิดขึ้น แล้วก็แตกสลายไปเท่านั้น พระองค์จึงให้เรามาเร่งรู้สัจจะความจริงของชีวิต ระบบชีวิตที่มีการเกิดขึ้นมีการแตกสลายไปในที่สุดนั้น สิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือนามเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติ เป็นการทำงานกันของวิญญาณกับนามรูป เหตุเพราะความไม่รู้หรืออวิชชา